Titanoboa งูที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ใหญ่ยิ่งกว่าอนาคอนด้า Titanoboa เป็นนักล่าแห่งโลกดึกดำบรรพ์ที่น่าหวาดกลัว ด้วยลำตัวที่สามารถยาวได้ถึง สิบห้า เมตร และน้ำหนักที่อาจจะมากเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ทำให้ Titanoboa กลายเป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่น่าเกรงขามที่สุด เท่าที่เคยอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ Titanoboa อาศัยอยู่บนโลกในยุคพาลีโอซีนตอนต้นเมื่อ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ ล้านปีก่อน พวกมันเคยอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ โดยฟอสซิลของงูยักษ์ชนิดนี้ถูกขุดค้นพบครั้งแรกในเหมืองถ่านหินเคเรยอนที่ลากูเอจิลาในประเทศโคลัมเบีย จากชิ้นส่วนของฟอสซิลที่ขุดค้นพบประมาณการได้ว่าเมื่อยังมีชีวิตเจ้าของฟอสซิลนี้มีความยาวถึง สิบสองจุดแปด เมตร และหนักราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งด้วยความใหญ่โตของมันทำให้มันถูกเรียกว่า Titanoboa ซึ่งแปลตรงตัวว่างูหลามยักษ์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากสัตว์จำพวกงูจะมีการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ จนตลอดชีวิตของมันทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดว่างูชนิดนี้อาจเติบโตจนมีความยาวได้ถึง สิบห้า เมตร และหนักเกินกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม สิบห้า เมตรยาวแค่ไหน เรามาเปรียบเทียบกันชัดๆ รถบัสคันโตๆ ยังมีความยาวแค่ เก้า เมตรเท่านั้นเองด้วยขนาดที่ใหญ่มากจึงทำให้มันเป็นนักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดของอเมริกาใต้ในยุคนั้น และยังครองตำแหน่งงูที่ใหญ่ที่สุด ยาวที่สุด และหนักที่สุดเท่าที่เคยมีบันทึกในประวัติศาสตร์โลกอีกด้วย ทั้งนี้ สาเหตุที่ทำให้งูยักษ์เกิดขึ้นมาได้นั้น ก็เนื่องจากสภาพอากาศในยุคพาลีโอซีนที่อบอุ่นมากกว่าในโลกปัจจุบันมากทำให้สัตว์เลื้อยคลานสามารถเติบโตขยายขนาดจนกลายเป็นสัตว์ยักษ์ได้ โดยในยุคนั้น นอกจากงูยักษ์แล้วยังมีเต่ายักษ์ที่มีขนาดเท่ารถยนต์และจระเข้ยักษ์หลายชนิดที่ยาวถึง เจ็ด เมตรอีกด้วย ในยุคที่ Titanoboa ดำรงชีวิตอยู่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้เป็นป่าดงดิบเหมือนเช่นป่าอเมซอนในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์คิดว่างูยักษ์ชนิดนี้น่าจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในลำน้ำมากกว่าบนบก เนื่องจากน้ำจะช่วยพยุงขนาดร่างกายที่ใหญ่โตของมันได้ และยังทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งการที่อาศัยอยู่ในน้ำยังสามารถพรางตัวใต้น้ำยามที่จะล่าเหยื่อได้อีกด้วย โดยเหยื่อของ Titanoboa ได้แก่ปลาขนาดใหญ่และสัตว์ในกลุ่มจระเข้โบราณ อย่างเซเรคอนนิซูคัสและอะคีรอนทิซูคัสที่มีความยาว หกถึงเจ็ด เมตร และถือเป็นนักล่าที่น่าเกรงขามอีกพวกหนึ่ง แต่เมื่อเปรียบเทียบขนาดกับ Titanoboa ที่โตเต็มที่แล้ว พวกมันก็เป็นแค่อาหารคำโตๆเท่านั้น โดยนักวิทยาศาสตร์คิดว่า Titanoboa น่าจะล่าเหยื่อด้วยการซุ่มโจมตี และใช้ขากรรไกรที่ทรงพลังงับเหยื่อก่อนที่จะกลืนลงท้อง แทนการใช้ลำตัวรัดเหยื่อจนขาดใจแล้วจึงกลืนลงท้องแบบงูอนาคอนด้าและงูหลามในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ทำให้อุณหภูมิโลกเริ่มลดลง ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง และได้ส่งผลให้งูยักษ์และสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ต้องสูญพันธุ์ไป อย่างไรก็ตาม ในบางพื้นที่ของอเมริกาใต้ เช่นตอนในของป่าดงดิบลุ่มแม่น้ำอเมซอน สภาพแวดล้อมยังคงเป็นดังที่เคยเป็นเมื่อหลายสิบล้านปีก่อน จึงเป็นไปได้ว่างูยักษ์อาจจะยังคงสืบทอดเผ่าพันธุ์ของมัน และรอวันที่จะมาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งก็เป็นได้